นักเรียนทั้งหลาย นี่คือครูปริศนา เป็นครูสอนภาษาอังกฤษ
หน้าอ่อนๆอย่างเงี้ย เด็กมันไม่กลัวหรอก ใครเป็นเจ้าของความคิดเรื่องเน็ตคลุมผมเนี่ย
รัตนาวดีค่ะ
ท่านหญิงต้องคลุมเน็ตมาโรงเรียนเจ็ดวัน นับแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ใครอะ
ท่านชายพจน์ปรีชา ปริศนา นี่ท่านชาย
ที่โรงเรียนมีการประกวดแฟนซีเหรอจ๊ะน้องหญิง
เปล่าค่ะ ครูสอนภาษาอังกฤษคนใหม่เขาให้ใส่ เป็นคนไทยด้วย เก่งนะคะ
ครูคนเก่งนี่ชื่ออะไรล่ะ
ชื่อปริศนาค่ะ
ปริศนา
หลอนเป็นผู้ใดเททังสตา
เพลงนี้ของฉันใช่ไหมประวิตรเพลงนี้เพราะมากนะ ชื่ออะไรนะจำให้ได้
ปริศนาเต้นรำเก่ง คุยก็สนุกด้วย
อื้อหือคุยสนุกเหรอ ตอนเต้นกับฉัน พูดด้วยไม่ตอบสักคำ
ฉันมาเตือนว่าอย่าไปยุ่งกับท่านชายอีก ชาติไพร่อย่างแกน่ะอย่าสะเอะพวกเราไม่ใช่ไพร่ พ่อหนูคุณพระพินิจมนตรีไงคะฮะเฮ้ย นี่น่ะเหรอลูกคุณพระ
ถ้าฉันจะแต่งงาน ฉันต้องแต่งกับคนที่ฉันรักเท่านั้น
ท่านยังไม่บอกเลยว่าพบหญิงที่ท่านจะแต่งงานแล้วหรือยัง
พบแล้ว แต่ฉันเก็บไว้ในใจ ไม่ได้บอกเขา
ไม่บอกแล้วผู้หญิงเขาจะรู้ได้ยังไงคะ
ฉันเห็นแกรักใคร จะเป็นจะตายทุกที
คราวนี้รักจริงถ้าไม่สมหวัง หม่อมจะไม่แต่งงานเลยในชาตินี้
ฉันจะช่วยแกได้ยังไง แกยังไม่ได้บอกเลยว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
ก็ปริศนาไงล่ะ
น่ารักเหลือเกิน
ใครนะ
แม้บังเอิญเกิดมาจะเป็นปริศนา